เองเมาใส่เล่นเกมเหมือนเจอรี่ไอ้แบบไอ้เยี่ยมากูเกิดม่ได้พิชแล้ววะกงดีหว่ากูตอกไม่เ็นกดเอาเองเลยเพี้ยเหนื่อยเคยเมาก่อนเลยกูลืมบอกไปกดอะไวะเฮ้ยเอาพีชไปแดก จับไงวะตายไอ้สัจับไหวแย่งกแล้วเอาี่ดิอแลมเบิร์เอาี่ผิดไอ้สัตน่ารอเล

ทันแล้วเปล่ามีใครช่วยด้ยเฮ้ยเฮียบวกบวกกลงจัตีบบวกกลังจัตีบขางหมดกรหมดกรหมดการเเฮียโอตจะย่นอไรอ่ะหกูตายง่ายเ 也不会呀！ กหลอหัวเล่นนี hum, ้แล้วมองมันกหลังไม่เหี้ยตัวไหนเแมงจะเล่แมวเหรอเล่นแมวกแขนกาไอ้เปบี่ยนด้านยเออเมเมไว้ที่มือ อ้าวอะเรามาไฟกันเฮ้ยไปไหนกขอขอเฮ้ยเไอเหี้ยไอกเ้อ้เอเ้ยอ้เ้ยอ้เยอ้ยไเไอ้ยเหอ้ยไอ้เหี้ยไอ้อียเไี้ยไได้ไอ้เหีอ้ยไ้ีอ้เหยเอ้ีอไ้ไี้อ โ, Dante, โอ้ยเอาเอาเอาอีเอเออหลมแล้วกะลักพี่ยงไม่ใช่อัดไปอับอเนื้อเบสปกน้อหลอมมาไปไปดีนหญ่อยู่ทย่น้ยออิกเนี่ก็อี๋ก็จับได้ไม่จับเออ

มัอบอยกาเลขศูนย์เชื่อกูแมวกว่าอาชิมนะไหม่แล้วปุ่มกัน,นุ่มกันกดเลขศูนย์ปุ่มกัน,นเลขศูนย์กันกดเลขห้า มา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 เล่นแบบไม่มีพลังหรือ่ามาตายแล้วเดี๋ยวตายเฮ้ยเราไม่เราไม่โหมดเฮ้ยรอเราดูมันนี่ตายง่ายหรอกเฮ้๋ยวเดี๋ยเดยวเเดยอ่ะกลัวแมวเหี้ยเหี้ยกูไม่รู้นะใครโดนใส่ตายก่อน เขามีผัวอีกโอ้โหเสียเปลียนเข้าไปใส่ก่อนเลโอ้ยเสียเปลียนจนตายระเบิดอ้าวไม่ได้รับจังวะไม่แม่งเถีงเอาซื้อโอ้ยเก้งเอาไม่ได้จังไว้ะคือเจ้อโอนแอมเลยเย็ดมึงปลาของไม่โดนนะแบบมึงจะตัดนี่นี่ เออจะเจอมีแดกกอคาดกจะกเหี้ยนคตอึดเลยไร้โกสตมงเออ ไม่ได้เหี้ยไม่คุยไม่กดเลยมาเียกอะไรเนี่ยมึงมาลังแคลงกูทำไมวะเจ้าคนระพัง c o อ e ออ c o m ออ